โอ้โห จัด จัด
มามาก่อนเดี๋ยวไม่จับไปก่อน
แวววับ ชุดนี้รอดชีวิตวันนี้นะครับผู้รอดชีวิตวันนี้ เข้าซอยนี้ เข้าซอยนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนี่ถึงแล้วนะครับ ความเดือดร้อนในคืนที่ฝนพรำพรำ โอเค
ไม่เอาเลยกันนะ
ใหญ่กินแล้ว
โอ้โห จัด จัด
แล้ววันนั้นเนาะ
อ่ะแต่งูเหลือมไซนี้ไม่ต้องถึงมึงยาก็ได้เดี๋ยวโอเว่นกับน้องเจมมี่นะครับโอเว่นจัดการดูตัวนี้ ฝนตกตกไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาทำอะไรกันงูเหลือมมาแอบดูแล้ว
หน้าตาปุยได้ไหม
<laughs> งูเหลือมขึ้นบนหลังคาแล้ว
ลงมาเลยครับ
อ๋อหัวมันอยู่ฝั่งนู้นเด็กลิน
ไม่ได้ไล่มานี่นี่ ไล่มีไหม
เออมาได้ได้มาที่
ไล่มาเลยไล่มาเลย เออไล่มาไล่มาวันนั้น
อ่าพี่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าแมวหายไปนะครับสี่ห้าวันที่แล้ว น่าจะตัวนี้เอาไป แล้ววันนี้ก็กะจะมาเอาอีกแต่ว่าเห็นซะก่อน
นี่
ดักหัวไว้พี่เจมส์ดักหัวไว้ ดักหัวไว้อ่ะ
เออนั่นแหละ
เออดักหัวไว้อย่าให้มันไป เดี๋ยวรอบันไดรอบันไดพี่เจมส์พยายามดักหัวไว้มันอยู่เฉยๆก่อนอย่าไปกดดันมัน เอออย่าไปกดดันมันให้มันอยู่เฉยๆก่อน
ไอ้โจมันทางมันเนาะ
อ่าได้มาแล้วพี่เว้น โอ้คน
ไล่มามานั่งก่อนคันนี้ก่อนก็ได้ ติดติดตัวอยู่ ปันในปันในเนาะ
เล่นตัวอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ใส่ได้
ไล่มาเนี่ยในข้างล่าง ไล่มาไล่มาครับ
ว้ายเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หาพักแม่มาดู
เฮ้ย
โอเคโอเคได้ได้ได้
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตั้งบันไดก็ไปอีก
ไปไหม อุ้ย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 
ดูมันเหมือนเดิมลูกตรงนี้ตรงนี้เร็ว เอออยู่เลยสิ
ได้โอ้ไม่ถือไอ้เนี่ยเว้นปลัด
ใช่
เออ
อยากให้ผลัด
หยายไหลเองเลยเลย
เอ้ย
อยู่เลยดิ
เอ้ย
เจม ไล่หางลงไป เอาพาลงมาก่อนไม่เว้นลงจากบันไดก่อน
ได้ยังไม่ล้นเนี่ยแต่คนนั้นที่ล้น ได้ยังไม่ลมนะแต่คนมันล้น ตัวไม่ไม่ใจเยอะเลย ดาวก้าได้หรอ
ไปไปไปเข้าไปได้ไป เออไปเลยไปเลยเรียนก็ไม่เลยเขาจับไปได้
ให้ถือให้ถือ มันไม่เก่งกดถือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตากดมันเก่ง
ไม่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 ต้องกุดไม่ต้องกุด เดี๋ยวไว้เฉย
เอาดึงยาวมา
ดึงให้ยาว
ๆเดี๋ยวให้ยาว
ง่ายกด
เดี๋ยวยาว
ดึงยาวมา
มัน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 เข้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกินนะไม่ใช่
เก่งใจให้คนไม่ถือได้
มาน้องโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่ไม่อยู่
ดึงก่อนดึงก่อนเจมดึงออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน
ดึงออกไปดึงออกไป
มันอ้วน
ดึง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 เออดึง
อ้วน
โอเค
ดึง เออ แวววับวับ นี่อย่างใหญ่เลย ชัดชัด
ไปกินกาแฟกันนะ
ใต้ปากใต้ปาก
โอเค
สี่เมตรกว่าน่าจะ เดือน
ลงมาเลยพี่เออ ระวังมือระวังมือระวังมือ งูเหลือมไม่เหมือนจงอางระวังมือด้วย
หนึ่งสองสามไปวะ
อ่า
โอเค
ทำไม โอเค
อ่านี่นะครับเป็นชุด ลูกแมวนะครับ ชุดนี้รอดชีวิตวันนี้นะครับผู้รอดชีวิตวันนี้เพราะว่า
นี่ผู้รอดชีวิต
เสียวันที่แล้วก็มาเอาไปตัวหนึ่งนะวันนี้ก็มาอีกกะจะมาเอาชุดนี้ แต่โชคดีนะครับ เรามาช่วยเหลือกันได้สำเร็จ